สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ rov อีกแล้ว ก็ เห็นมีกิจกรรมใหม่แจกฟรีมั้ง กิน skin ไทยอีกแล้ว ก็ ใครเป็นไอ้ไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รู้อะ <laughs> ลืม มันแจกฟรีนะผมก็เล่นอ่ะหนึ่งนี่แหละ login เลยแต่ไม่ค่อยเล่นนะที่ป้อมเนี่ยไม่ค่อยเล่นเลยก็มีกิจกรรมเนี่ย น่าสนดูดิ โอ้ แบบ ต้องมา กิจกรรมกิจกรรม โอ้นี่ก็กิจกรรมอีกอันนึง ฟาต้าฟาต้า ใครก็ ไปเล่นกันได้นะ น่าจะคุ้มอยู่มั้ง อืมมันได้เนียนอะไร skin นะชุดว่ายน้ำโอ้เซ็ตชุดว่ายน้ำเลย นี่ แพ็กการเชิญสุดคุ้มสามร้อยบาท ได้ skin แล้วก็ warp ด้วยอ๋อ วันที่ยี่สิบหกถึงไอ้วันที่ยี่สิบถึงยี่สิบหกมกรา โอเคนี่โหกิจกรรมเยอะเนี่ยอะไรเนี่ยกล่อง skin สุดพิเศษสามบาทเอง โอ้ยี่สิบถึงยี่สิบหกก็มีกิจกรรมเยอะนะโอ้โห มีแจกมั้งวะล่ะ <laughs> ก็แจก skin ไทยนะมั้งเนี่ย สิบเก้า ถึงยี่สิบเก้า กุมภาเลยโหเดือนหนึ่งเลย ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปแวะดูด้วยเราอ่ะ นี่ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละ ที่ขึ้นมา ไม่มีอะไรมั้ง นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อืมโอเค นี่เป็นกิจกรรมอีกอันนึง ติ๊กไปไป <coughs> อืมได้อย่างเดียวเหรอ มันจะเอาอะไรดีเนี่ยอย่างเดียวโอ้เอาไปเถอะอารามนี่ว่ะ เล่นแท้งเล่นแท้ง อ๋อ อืมหมุนอีกแล้ว สี่ครั้งรับ skin โอเค ไม่มีอะไรเนาะ นี่นี่นี่ ตัวใหม่ตัวใหม่ นี่ให้เล่นด้วยโอ้โห นี่ไม่เล่นเลยเด็ ตัวไหนนั่นดอกไม้นะ ส่งไปเพื่อนก่อน ส่งไปเพื่อนทุกวันทุกวัน นี่ก็ได้แล้วนี่แลกกิจกรรมวันเด็กดีกว่ายังไม่ได้แลกเพราะว่า เดี๋ยวมาเปิดในคลิปนี้เลยเดี๋ยวว่าจะนี่เลยเราอะ <coughs> แลกไปเลย ไม่เสียดายอะ โอ้ ถือนี่ก็ได้อยากแลกนี่อีกอันนะ เก็บทันปะนี่ยี่สิบสามนะอีกสามวัน น่าจะทันอยู่นะโอ้ทัน น่าจะทันอยู่แต่แต่ยังไม่แน่ว่าเอาอินนี่ครบโอ้ย อืม อ่ะยอมเสียปะ อ้าวเมื่อวานนี้ไม่ล็อกอินเหรอ จัดปะ <laughs> ผมมะเนี่ยนี่มันนี่ต่อเลย นี่นี่กดปะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน โอ้ อ๋อโอ้โห ไม่ได้เข้าเลย ไม่ได้เข้าเลยนะโอ้ อืม โอ้นี่ยังไม่มาอันนี้ไม่ยังไม่หายอีกนะโอ้โห มีเยอะเลยกิจกรรมอ่ะโอ้ก็ยังไม่หายด้วย มาเรามาดูกันมีกิจกรรมอะไรมั่ง มาเปิดที่ดัง มาลูกไม่ขึ้นแหลก แหลกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่ะ อุ้ยนี่ไง <coughs> เท่นะผมว่านะ อย่างเท่ โอ้ โอเค
I will use my bullets to quell the
โอ้โห นี่เอาไม่รู้ไม่ขึ้นอีกแล้ว
เป็นเกียรติที่ได้สู้เพื่อประชาชน
หิมะหิมะ โอเคไปดูด้วยว่ามันมีอะไรมั่ง ดูไอเทมอืมนี่เหมือนเดิม นี่ สองร้อยแปดสิบ โอ้ กินดีๆนะเนี่ยนะ ใครสนใจก็สุ่มได้นะโอ้ นี่วาร์ปวาร์ปสุ่มได้แค่อันเดียวเอง นี่ตาลเชิญสกิน โอ้ เหมือนเดิมนี่เหมือนเดิมอยู่ อืม <coughs> มีแค่นี้แหละเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไปสุ่มนู่นต่อดีกว่าเรา อุตส่าห์ได้มาแล้วโอ้ขาดขาดไม่ไม่ไม่ ขาดก็ได้นี่นี่นี่เอามาสุ่มสองอันนี้ว่า รับเมื่อเร็วๆนี้เราอันไหนก่อน นี่ก่อนดีว่ายี่สิบวันอ้าว <coughs> ทูเลน ทูเลนเอาทูเลนดิผมเล่นทูเลน โอเค <coughs> skin ใหม่แล้วโอ้โหสายฟ้าอย่างที่ โอเค นี่เรามาส่งวัน วันวันเด็กอืมลูกสาววันเด็กจะเอาไหนดีเนี่ย นี่ก็ต้องเอานี่เลย เพื่อเอาแม็กดีแม็กก็หาได้อยู่แล้วนี่เลย โอ้โห นี่ วันเด็ก ได้มา login ครบ ยี่สิบ วันกับวันเด็กได้มา ก็ก็มีแค่นี้แหละ กิจกรรมไม่ค่อยมีอะไรก็มีแค่นี้แหละถ้าใครอยากเติมก็เติมอุดหนุนได้อุดหนุนกันหน้านะ วันนี้ก็เป็นไงมั่งก็ผมยังอยู่ rank ต่ำๆนะครับสูงสุดก็ rank ที่เกียจเล่นไง ผมมาเล่นได้อยู่แล้วขึ้นอ่ะ แต่ทนมากเลยแบบเบื่อไงเบื่อก่อน ไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นหรอก เพื่อนก็ชวนอยู่เล่นนะแต่ไม่ค่อยแบบเล่นนะไม่มีเวลาด้วยในเกมมืด ถามว่าเข้าเล่นแล้วก็เข้าเล่นแหละ <coughs> เล่นแพ้แท้งตำแหน่งสูงสุดอะแท้ง <laughs> โอ้โหแบกอย่างเดียวเลย แบบแท้งอะ เหนื่อยเขาเขาเขาไม่ค่อยเล่นกันอะ tank อะ support tank อะโอ้โห เหลือบานเลยอะเวลาลง rank อะผมเล่นตลอด บางทีก็เล่นไปก็เบื่อนะขอตำแหน่งอื่นก็ไม่ให้นะ <laughs> ผมบางคนเล่นตัวเดียวยัน ยันขึ้น rank สูงๆเลยโอ้โหเล่นตัวเดียวตัวเดียวไม่เลือกตัวอื่นเลยแบบ เป็นจังหวัดแล้วได้คะแนนอะ <laughs> วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ผม ไปละ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือ subscribe ด้วยนะ เดี๋ยว มีคลิปนี้หน้าเดี๋ยวผมจะมา อัดคลิปแล้วก็ลงอีก <coughs> ถ้าว่างนะก็ก็หลายเกมอยู่ ก็ฝากติดตามด้วย บ๊ายบาย ไปแล้ว